ไปแลกกันที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับเสริมสร้างความรู้ประกันภัยแก่ผู้ประกอบการ SME พร้อมย้ำให้ความสำคัญกับการประกันภัยเพื่อลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุดครับ โดยดร.สุทธิพลทวีชัยการนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือเลขาคปภ.นั่นเองเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับการประกันภัยแก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับประกันภัยทุกทางสร้างเกราะ SME ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์นะครับนะที่ภูเก็ตก็เพื่อส่งเสริมความเข้าใจสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยเชิงรุกให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ SME ใช้เป็นข้อมูลในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัยให้สอดคล้องกับความเสี่ยงของธุรกิจของตนเองหรือบุคคลต่อไปนั่นเองครับ
โดยนายณรงค์วุ่นซิ้วค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านก็ให้การต้อนรับแล้วก็ได้กล่าวขอบคุณสำนักงานคปภ.ค่ะที่เลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่เป้าหมายในการให้ความรู้ด้านการประกันภัยแล้วก็ลงพื้นที่รับฟังข้อมูลจาก SME โดยตรงที่เป็นประโยชน์ต่อการนำระบบประกันภัยเข้ามาบริหารจัดการความเสี่ยงให้ SME ในพื้นที่เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็เพิ่มความมั่นคงให้กับธุรกิจของตนเองยิ่งขึ้นแล้วก็นอกจากนี้ค่ะทางคปภ.เนี่ยเขาก็มีของขวัญมามอบให้ประชาชนในช่วงปีใหม่กันค่ะนั่นก็คือประกันอุบัติเหตุ10 บาทต่อรายพี่เบาเกี้ยงค่ะมีความคุ้มครอง 30 วันใช้เริ่มจองได้นะคะตั้งแต่วันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาไปจนถึง31มกราคม66ค่ะ10
10 บาทเองนะ
บาทนี้คุ้มครองสูงสุดถึง
อืม
100,000 บาทเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งทางคปภ.เนี่ยก็มีความพร้อมที่จะนำระบบประกันภัยมาสร้างกรอบคุ้มกันให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนกันเดี๋ยวเราฟังเสียงของเลขาธิการคปภ.กันเลยค่ะ
สิ่งที่เราเป็นห่วงเนี่ยมีอยู่2ส่วน เรื่องอุบัติเหตุเราก็จะรณรงค์ให้ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมาแล้วต้องหยุดละเมาแล้วอย่าไปขับรถนะครับแล้วก็ตรวจเช็ค สภาพของรถยนต์ให้พร้อมนะครับและที่สำคัญที่สุด เรื่องของประกันก็จะมีที่เราเน้นอยู่ตลอดเวลามีทั้งประกันรถยนต์พรบประกันรถยนต์ภาคบังคับและประกันสมัครใจอย่างน้อยที่สุดเช็คก่อนเดินทางว่าประกันของท่านหมดอายุหรือยัง